ตรงนี้จะเป็นหน้าระเบียง ซึ่งจะไม่ได้วางแผ่นพื้นสำเร็จนะคะ ตรงนี้จะเป็นทางบันได บันไดลงตรงโรงรถ นี้จะเป็นแผ่นพื้นสำเร็จ ซึ่งเป็นได้มาตรฐาน แล้วก็มีความแน่นหนา มีความแน่นหนาจะไม่มีการทรุดนะคะ ซึ่งการวางนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำ ในส่วนของห้องน้ำก็วางท่อไว้ตามที่น้องหนิงต้องการ ซึ่งมีความแน่นหนานะคะ มีความแน่นหนาได้มาตรฐาน นี่คือค่ะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ มาทางนี้ยังไม่เสร็จ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงเปิดประตูออกมาก็จะเจอตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ โอเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า นี่ก็จะเป็นซิงค์นะคะ ที่เราดูกันในวันนั้น มายืนตรงนี้นะคะ เห็นวิวด้านหลังชัดเจนมากเลยค่ะ ข้าวกำลังเหลือง แป๊บเดียวเหลืองแล้วค่ะ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ